Good Morning EVER Podcast เพราะทุกเช้าคือการเริ่มต้นที่สวยงามเสมอ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว EVER Podcast ทุกๆคนเลยนะครับ พบกับผมมายปริเมศทองภาสีกับหัวข้อในวันนี้ครับ ชื่อเงินคือแว่นขยาย ไม่ใช่แว่นสายตา แว่นสายตานะครับ จะมีไว้ปรับสิ่งต่างๆให้ชัดเจนยิ่งขึ้น เพื่อที่สายตาของคุณเนี่ยจะได้ดีกว่าเดิม ส่วนแว่นขยายนะครับ มีไว้ขยายสิ่งต่างๆให้ใหญ่ขึ้น แต่ถ้าเกิดคุณนะครับยังเป็นคนสายตาที่ไม่ดีอยู่ คุณก็จะเห็นความไม่ชัดที่มีขนาดใหญ่ขึ้นเท่านั้นเอง หนึ่งในความจริงที่สำคัญที่สุดนะครับ เกี่ยวกับเงินที่คนมักเข้าใจผิดก็คือ เงินเป็นแว่นขยาย ไม่ใช่แว่นสายตา ซึ่งหมายความว่าเงินนะครับไม่ได้ปรับเปลี่ยนแก่นชีวิตของคุณ มันแค่ขยายความเป็นคุณให้มีขนาดใหญ่ขึ้นเท่านั้นเอง หากคุณนะครับเป็นคนจนที่เสเพ เมื่อคุณรวยขึ้น คุณก็จะเป็นคนรวยที่เสเพกว่าเดิม หากคุณนะครับเป็นคนจนที่ชอบมองโลกในแง่ร้าย เงิน ก็แค่จะทำให้คุณเป็นคนมองโลกในแง่ร้ายที่มีอำนาจใช้จ่ายมากกว่าเดิม และหากคุณนะครับยังเป็นคนจนที่โลภและบูชาเงิน เมื่อคุณรวย คุณก็จะเป็นคนรวยที่โลภและบูชาเงินไม่ต่างจากเดิม ยังไงก็ตามครับ มีความแตกต่างที่สำคัญอันหนึ่งที่ควรจำไว้เสมอคือ ไม่มีใครฆ่าตัวตายเพราะเงินหายไป 20 บาท แต่มีคนมากมายฆ่าตัวตายเพราะเงินหายไป 20 ล้าน คนจนที่เสเพไม่สามารถซื้อขายอาวุธข้ามชาติ ซื้อขายยาเสพติดจำนวนมหาศาล เปิดบ่อนค้ามนุษย์ หรือว่าจ้างมือปืนไปไล่ฆ่าคนอื่นได้ แต่คนรวยที่เสเพสามารถทำได้ครับ และความโลภที่ทำลายชีวิต สังคม และประเทศชาติมากที่สุดเนี่ย ก็คือความโลภของคนรวยนั่นเอง นอกจากนั้นครับ ยังมีข่าวว่าเมื่อเดือนกรกฎาคม 2558 เนี่ย ซีซิลนะครับ สิงโตเพศผู้อายุ 13 ปี ที่ขึ้นชื่อว่าเป็นที่รักของชาวซิมบับเวและนักท่องเที่ยว ได้ตกเป็นเหยื่อ ถูกล่า ถูกปลิดชีวิตอย่างโหดเหี้ยม และถูกถลกหนังด้วยน้ำมือของทันตแพทย์ชาวอเมริกันผู้ร่ำรวย ที่เขาติดสินบนพรานท้องถิ่นนะครับจำนวน 50,000 ดอลลาร์สหรัฐ หรือถ้าตีเป็นเงินไทยเนี่ยก็ประมาณ 1.5 ล้านบาท เพื่อล่อให้ซีซิลเนี่ยออกมาจากอุทยานแห่งชาติของ ชาว ฮาวังกรี จนถูกสังหารอย่างทารุณ ชายผู้นี้คือนายวอเตอร์ พราเมอร์ ผู้คลั่งไคล้การล่าสัตว์ป่าเพื่อความสะใจ ลองคิดดูนะครับว่าไอ้เงินจำนวน 1.5 ล้านบาทเนี่ย สามารถนำไปช่วยเด็กยากไร้ให้มีข้าวกินได้กี่แสนคน หรืออาจจะให้ทุนการศึกษาเด็กฉลาด แต่ด้อยโอกาสเนี่ยจบปริญญาได้หลายร้อยคน แต่คนไร้ปัญญาคนหนึ่งนะครับกลับใช้เงินจำนวนมหาศาลเนี่ยติดสินบนเจ้าหน้าที่เพื่อไล่ฆ่าสิงโต ซึ่งเป็นสัตว์ใกล้สูญพันธุ์และมีคุณค่าต่อโลกตัวหนึ่งเนี่ยเพียงเพื่อสนองตัณหา อันมืดบอดของตัวเอง ที่ยกตัวอย่างมาทั้งหมดเนี่ยครับก็เพื่อย้ำเตือนถึงความจริงที่ว่าเงินจำนวนมากคืออาวุธไม่ต่างจากปืนและปืนย่อมมีอันตรายน้อยหากมันอยู่ในมือของคนที่มีปัญญามีวุฒิภาวะและมีสติสัมปชัญญะครบถ้วน แต่ปืนเนี่ยครับจะมีอันตรายสูงมากหากมันตกอยู่ในมือของคนบ้าหรือเด็ก5 ขวบ ฉะนั้นครับถ้าอยากใช้ปืนก็จงพัฒนาตัวเองให้เป็นผู้มีปัญญาเสียก่อนไม่ใช่ไปซื้อปืนมาครอบครองทั้งที่สติปัญญาตัวเองเนี่ยยังเหมือนคนบ้าหรือเด็ก5 ขวบอยู่ไม่เช่นนั้นครับสังคมก็จะเป็นเหมือนอย่างที่เห็นทุกวันนี้คือมีคนบ้าและเด็ก5 ขวบถือปืนเดินเล่นกันเต็มไปหมด สรุปคือการสรรหาเงินตราไม่ใช่สิ่งที่ผิดครับแต่ควรสรรหาปัญญาก่อนเงินตราเสมอเพราะเงินไม่ได้ขยายแค่อัตราความสุขเท่านั้นแต่มันขยายอัตราความทุกข์ด้วย และเงินไม่ได้แค่ขยายอัตราความดีอย่างเดียวแต่มันขยายอัตราความเลวได้ด้วยฉะนั้นครับก่อนจะซื้อแว่นขยายมาใช้ลองปรับสายตาของเราเนี่ยให้คมชัดเสียก่อนนั่นก็หมายความว่าหาทางสุขให้ได้ตอนจนแล้วตอนรวยจะยิ่งสุข และหาทางดีให้ได้แม้ไม่มีเงินแล้วตอนมีเงินก็จะยิ่งดี จำไว้แค่นี้ก็พอครับว่า มีทรัพย์แต่ไม่มีศีลไม่นานทรัพย์ก็หมด มีสตางค์แต่ไม่มีสติไม่นานสตางค์ก็หมด มีเงินตราแต่ไม่มีปัญญาไม่นานเงินตราก็หมด ก่อนมีทรัพย์หมั่นรักษาศีลก่อนมีสตางค์หมั่นรักษาสติ ก่อนมีเงินตรา หมั่นพัฒนาปัญญา หากทำได้ดังนี้เมื่อสมบัติทั้งโลกไหลเข้ามาทางกระเป๋าความประเสริฐในตัวเรา จะไม่ไหลออกไปจากใจครับ
Good Morning EVER Podcast เพราะทุกเช้าคือการเริ่มต้นที่สวยงามเสมอ